สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเกม HON เราจะมาแก้มือ <laughs> โอ้กูมาเปิดเกมไปตอนนี้วะเนี่ย มา วันนี้เราอยู่กับฮีโร่บิดฮะเห็นนะ มาร่างใหม่ร่างนี้แรงสุดแล้ว
อาร์เทอรี่กลางก็ได้ไปเลย
มาแล้วผมจะไปวิ่งล่างเอง ให้ไปวิ่งบนเองอ่ะ เอ้ยไปกลางดิ ไปกลางดิ ไปล่างก็ได้ไป ไปล่าง อะไรของมึงเนี่ยมั่วเลนจริงๆเลยนะมาถึงเขาก็มั่วเลนเลยนะ ที่ผมจะมีนี่นะพาแลก
อาร์เทอรี่กลางไปดิ ฟังขอบปะเนี่ยมิด
เออ ไม่กลางวะ
คนไทยครับคนไทย
คนไทยดิ
เออกลางไปเลยจะได้ไม่ต้อง โดนแก๊งโดนอะไร
ไม่โดนหรอจะเหลือเหี้ยเลนกลางตัวโดนกลางเลย โอ้ยตอนแรกมันหน่วงจัง มาครับเอาของเหมือนเดิมเลย อันนี้เราจะมาเล่นบิดนะตอนนั้นเล่นวิดวอลไม่ชนะเดี๋ยวมึงเจอกู สวัสดีครับสวัสดีครับ เดินแก๊งเลยอะ แล้วสายวิ่งเร็ว เราจะเป็นฮีโร่ที่วิ่งเร็วที่สุดในโลก นี่ฮะพลังแห่ง นักส่งบอล มาเอา skill หนึ่งนำเลย หนึ่งนำแล้วก็ ulti ตาม แต่ปกติ ulti มันเล่นยากนะพี่อะ เล่นง่ายนะ มาครับ จะตั้งใจฟาร์มนะ นั่ง โอ้แม่งมันเกิน เจอหนักแล้วนะ ที่มันแรงเขาสูงอยู่นะ มาเล่นไป ก็ไม่เบาอ่ะ
Crowd control ability.
นี่เดินมานี่เดินมานี่ ไปตรงข้ามเขาเป็นฮีโร่จับได้ ดูดิ มันต้องคลิปเยอะหรอก ไอ้สัตว์เอ้ย เวล3มาฆ่าได้เลย เพราะเป็ดอ่ะผมว่าเพราะตัวซ้อมมันไม่ดี ไอดอนไม่ตอดเลยอ่ะ ไม่ได้ เป็น damage เลย
มันเดินเข้าไปหานะ
ถอยไป
ไม่เล่นนานด้วย ฮอน
We be under siege.
เจอกัน
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว
เงียบจัง เฮ้ย
อืมอืมอืมเข้าหลังเลย
ไอ้เชี่ยเลือดมันเต็มโอ้โห
ขจัดไปสามแล้วเหรอ
เด็กๆไปน้อง
กูอย่างชอบเลยตัวเนี้ย มันกดดันเกินไปเปล่าทีนั้นมันหนักนะเล่นนะ
ต่อเลย เอามีคนมา
มันตายไปเพื่อน กูมาแล้ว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  สวย ต่อได้ป่ะต่อได้ป่ะ เดี๋ยว skill ให้
ไม่มีมานา ไม่มีมานาเพื่อน
ได้ได้ได้ อ้าวอยากตายอยากตายอยากตาย อยากตาย ได้ปะได้ปะ
ไม่ได้อะ โอ้ยมานาไม่พร้อมบอกเลย โสดโสด
ได้ไร เราอย่าไปซีเรียสเพราะว่าเราจะ เล่นไปเรื่อยๆกันกูยังไม่ได้ออกของเขาหรอก
กูก็ไม่รู้พาราแลกมันเหมาะกับสามทางไหม แต่ฮิตวอลนี่มึง
โอ้จะตายสามทางพอละ อ้าว มันตีได้ปะ
สวนเพื่อนสวนเพื่อนเพื่อนเข้าเต็มหลังเลย
เอาไม่มีเหรอ ไว้
เดินบักทาง
เนี่ยกูยังไม่ได้รองเท้าเลย <laughs> วนออกที่อะไรกัน
เอเปกมันไม่อัพสามเหรอหรือว่าไงอาดอน กูบอกเลยถ้ากูเล่นเอเปกนะบาดอนนี่เละ
อย่าเฮานัก บอกแล้วโซโล่ได้เลยอ่ะ มันสามารถ solo carry ในป้อมได้เลย พลังแห่งแมว
เอออาร์เทอรี่ระวังหายหมดนะเรา เดินไปทางนั้น
เพราะเป็ดหายนะหายหมดเลย ไปไหนกันหมดก็ไม่รู้หลูปากหวานแป๊บนึง
เออหมดเลยนะ
ฟินหาย
Serial killer. Ultimate Warrior. Double tap.
สวยยอด
วิ่งไปวิ่งมาไม่ได้เวล
มึงไม่เอาไปเลยเดี๋ยวพี่แก๊งไม่หน่อย
วิมาติกูไอ้เหี้ย
กูอยู่สบาย
โอ้โหไม่หลุดด้วย เฮ้ยได้แล้ว
เอามีคนวับช่วยเรียบร้อยเลยมึง
สวย
มีคนวับช่วย
วิเคนเวล5อยู่แล้วไป ตายปะวะโอ้ตายด้วย
เดี๋ยวหกแล้ว หยุดดันเปล่ากูเข้าได้นะกูเลือดไม่พร้อมว่ะ
ว่าพายุดีกว่า มันไส้เคนไว้เหี้ย
ใครมาอีกเนี่ย โอ้โหเอเปกกูแพ้เอเปก
เรามันดันมาดิ
ไม่รู้เล่นเป็นหรือเปล่ากดด้อนไม่อยู่
ฟินไปบน
อุ้ยอุ้ยโดนยิง
เอา
ไม่เอากูใช่ไหมฟิน ฮะ ฮะฮะ
มาหมดหรอ
อ้าว ตัวปลอมยังไงเนี่ย แม่งซ่ามันซูมใส่กู
เฮ้ยใจเย็นแพทเลต
ดอนกูจะเกิดเอา <laughs> ดอนกูจะเกิดเอา
ตามป่ะโอ้ยว่าแล้ว
วิล่างเยอะ เพื่อน ตายเปล่าวะเออ
Serial killer.
จะเหลือหาอะไรล่ะ ตัวบางขนาดนั้นเยลลี่อ่ะ ของกูไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลย
ครบแล้วเนี่ย กูเล่นสายนี้ด้วย skill ล้วนๆอ่ะโอเค เดี๋ยวจะออกนี่เลยบล็อกใหญ่อยากเล่นอ่ะ แล้วรวยนะไม่รวยไม่เล่นหรอกเนี่ย
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
เฮ้ยเลนบนจะเกินไปแล้ว มาครับวันนี้มาดีคงน่าจะได้ชนะเร็ว ว่าทีมฟอร์มดีมากเลย
สุดยอดกล้วยทอด 2 ถุง
แต่ประมาทไปนะเกมมันจะพลิกกันได้
Invisibility.
โซโล่มันได้ปะวะ
Ultimate Eater.
อุ้ยวิ่งเร็วจัดเลย
10 วิอันติ
หายหมดเลยนะล่าง
ไปบนแล้ว ให้ชื่อบนหน่อยดิดอนมันดีนะ เอาเว้ยมันจะถล่มบอมเอ้ยจะถล่มดอนเว้ย เอาเว้ย
That's a lot.
สวย
Take no prisoners!
เฮ้ยหลัง
Let none survive!
คุยไม่อัพสาม
Prepare to be boarded!
เล่นแล้วเคลื่อนไม่อัพสามมันก็จบดิ
อัพ3อะไรติดพิษอ่ะ
กูว่ามันกดดอนไม่อยู่ เออมันเหมือน Thunder Spell อะ
อ๋อ
แรงกว่า Thunder Spell ด้วย
ว่าอะไรไม่เป็นแล้ว
กูว่ามันกดดอนไม่ได้ เจอดอนนี่อัพสามนำโอ้โหตีธรรมดาตายห่ามึง
มันสู้พลังแมวไม่ได้หรอกดู
The Legion have plundered a Hellborn tower.
เนี่ยแรงสูงมันจะ ซ้อนเร็วอย่างเงี้ยแหละ
We be under siege.
แต่ว่าไม่ได้ซื้อมาด้วยกู เฮ้ยดับเบิลว่ะ
เคนอยู่
อืมเนาะ
Double damage.
เอายิงกูอีกแล้ว เอาฟินดิสัตว์ <laughs> หลายรอบแล้วไอ้เหี้ย
อันตี 20 วิ
หลายรอบกับกูมากเกินไปแล้วนะฟินนะ
ยิงแล้วบอก
มึงอยากจะเล่นของแข็งกับกูเหรอ เดี๋ยวมากูไปหาฟินก่อน
แม่ซุ่มลอยสัตว์
Six servings?
ไปไหน ไหนวะไอ้เหี้ย
You're gonna be sick. Double serving.
ได้หมดได้หมด
You just got got.
Sugar rush. Yum, yum, yum.
The Legion have plundered a Hellborn tower.
สู้ไม่ ได้ด้วย
ตายหันกลับมาอีก
Regeneration.
โอ้ยไม่ตายเว้ย
ควายไม่แรงเลย เรียบร้อยสัตว์
ซัดเต็มบาทาโคตรเลยเช็ดแค่
กูจะล้มบอสมันว่ะเฮ้ยเอ้ยกูเกือบตาย
เปเล่ยังต้องกดไลค์
<laughs>
ฟินหน้าเล่นวะ
เออเอาดิกูแม่งไม่ตายไม่แรงเลยวะแมวเนี่ยเมื่อก่อนมันแรงกว่านี้นี่วะ วันติมันยังไม่นี่วะ
เข้าฟาร์มป่าวะ
ดีมันไม่ซูมกูตั้งนานแม่งเพิ่งซูม ต้องใส่แว่นเลยต้องใส่แว่นเลย อย่างเท่ รอดได้ โอ้ยเหี้ยพับเป็ดด้วยวะ
Champion of pudding.
โอ้ยเหี้ยมจากกูทันวะโอ้รถชนกูแล้ว
Game over for you.
โอ้
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
ง่ายพุ่งใส่มันเลย
We be under siege.
กูติดตลก อีกแล้ว เล่นยากชิบหายเลยแมว
Overindulgence!
We be under siege.
เจอพลังทีมกูเข้าไปก็ร้องแล้ว อ้าวคอนซะแล้ว อะไรวะ เฮ้ย นี่ไปไหนแล้วจ๊ะ พี่ยังเวล11อยู่เลย ต้องรีบสิ รู้มากไอ้เหี้ย
โอ้โห จะเอาอะไรมาสู้
หมั่นไส้ฟินว่ะ
รูนล่างเก็บไปยัง
เมื่อกี้แม่งอยู่กูสตันไม่ทันเลย
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
ของกูยังพื้นฐานอยู่เลยเนี่ย อ้าวสตันทันว่ะกูสตันทันว่ะ ขอโทษทีปะเป็ด อ้าวตาย แม่งซูมกูอีก ไม่เป็นไรกับกูแน่เลยไอ้เหี้ย
ไม่มีคาราฟ้าหมดเร็วที่หมายเลยมานาน
นี่ไม่ได้พายุเลยมันเจอพายุกูแน่ <laughs> ไอ้เหี้ย
Invisibility.
ตำนานแห่งแมวในการวิ่งเร็วไม่มีอีกแล้ว เจอปะเป็ดเข้าไปโดนจับกระบาล แล้วมันลดกรอบป้อมได้นี่หว่าใช่ป่ะเพชรเลตอะ เฮ้ยอันติมีอันติมี กำลังไป แล้ว ไม่ทันนะเพื่อน มืดก่อน โอ้ย นี่มันก็เป็นเหี้ยอะไรกูก็ไม่รู้เนาะ ซูมกูจังอะ สวัสดีคุณพี่ที่เคารพ มา น่าจะไม่รอแล้ว เอา
มานาไม่มีไอ้เหี้ย หายเลย มานาหมด
มันเดินกลับว่ะ อ้าวมันเดินไปนู่นแล้ว
เอา
เฮ้ยสวย
อะไรเนี่ย
เกือบแล้ว นี่ไง กูหาตัวมานานแล้วกูหาตัวมานานแล้วไอ้สัส เดี๋ยวก่อน หายไวมาก <laughs> อย่าดุ้งอย่าดุ้งอย่าดุ้งนักฟิน ทีมกูยังรวยเลย เคนนะวะ เคนหมวย เราไม่ได้ปักหวานเลยนะเพื่อนเรารวยอะ ไม่ต้องขึ้นเลยหวานอะ
คนว่า
โอ้โหไอสัตว์แม่ง เร็วกว่ากูก็มันนี่แหละ <laughs>
The Legion have plundered the Hellborn Tower.
กูไม่เห็นเป็นเสล็จอะโทษ ดูดิ รถปักหวานมันก็ไม่ต้องเล่นแล้วอ๋อเลิกซูมกูดิ เลิกซูมกูเลย
We be under siege.
Overindulgence! Like taking candy from a baby.
Walk the plank.
วิ่งอย่างเดียวข้างป่าไว้เออเลย
ดาบไฟเนี่ยเพิ่มความเร็วในการวิ่งนะ ดูเราวิ่งดิ โอ้ เคนอยู่ในป่าไปล่างดีกว่า อ้าว
เอา
จบซะแล้ว ให้ดอนเลยไหม ดอนแม่งได้อย่างที่หมายเลย <laughs> โอ้โหเอ้ยยังไม่สะใจเลย โอ้ขอบคุณที่รับ โอ้จบแล้วนะฮะไปละสวัสดีครับ